เข้าร่มอ่าไปตากแดดทำไม โอ้ยมึงเนี่ยฮะอ่ะนั่งรถค่ะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวข้าพาไปเที่ยว นั่งรถนั่งรถนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลงนั่งลง นั่งลง ข้าไม่เอาค่าโดยสารข้าไม่เอาค่าโดยสารนั่งลง นั่งลงสวยๆไม่เอาค่าโดยสาร นั่งลงดีๆลงทำไมไม่เอาค่าโดยสาร <laughs> ลงกลัวค่าคิดค่าโดยสารเหรอ กลัวค่าคิดค่าโดยสารเหรอ ไปเข้าห้อง เข้าร่มเข้าร่ม เข้าร่มจะไปตากแดด ไป เดี๋ยวข้าเอาขี้เหงื่อไปทำปุ๋ยก่อน ปุ๋ยหมักนั่นนี่ ปุ๋ยพืชสดนั่นนี่ อ่า อ๋อได้รถท่านชาวฝรั่ง ขนเรียบร้อย มาบัดดีนะ มันว่าใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเข้ามา ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส มานี่มานี่ อ่า ปุ๋ย ดำโอ้ โอเค อ้าปุ๋ย โอเค นี่กวาดอีกนิดนึง ไปมาดีไป เร็ว เขาล่มเขาล่มลูกเขาล่ม เขาล่ม ถ้ารถไปคืนเพิ่นก่อน รถไปคืนเพิ่นก่อน จอดไว้นี่ก่อน พอจะได้ขับรถผ่านมาง่ายๆโอเค อ๋อสำเร็จละ เดี๋ยวจะกวาด เก็บรายละเอียดอีกทีนึง สะอาดละ นี่ขั้นตอนสะอาดละ ถ้าให้คะแนนนี่ คะแนนเต็มสิบให้เก้าแล้วนี่ ให้เกรดให้แปดนี่ไม่ ไม่ได้นะ ต้องให้เก้านะ ก็เหลืออีกหน่อยเดียว ก็สะอาดสดใสละ ต้องให้เก้านะ กวาดเสร็จนี่ให้เต็มสิบเลยนี่ให้ ให้เต็มเลย เต็มสิบให้เก้า กวาดเสร็จเสร็จปุ๊บให้สิบเลยเด้อ คันนี้ให้เก้าอยู่ กวาดเสร็จเรียบร้อยนี่เต็มสิบ เฮ้ เทาเทาอยู่นั่นก่อน เทาเทาอยู่นั่นก่อนนะลูก ข้ากวาดเสร็จเดี๋ยวข้านำ เข้า ร่มไม้สัก ทองของเรา เฮ้ยเหนื่อย เบรกก่อนเถอะ ดูแปะยิ้มก่อน ดูแปะยิ้มก็ชื่นใจละ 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 โอ้มันเจ็บสายเรียบร้อย เมื่อกี้ย่ำสายหน่อยไม่เป็นไรนะตาเนาะ นิดเดียวไม่เป็นไรนะ โอ้ดีน้ำ ใกล้น้ำก็ดี เป็นผลดีนะ โอ้เดี๋ยวเอาทางมะพร้าวขึ้น จะได้สวยงาม น้ำจะได้ไม่เน่า สมมตินะ ไดโวนะ คนก็ฮ้องสมมติคนก็ฮ้องไดโว แต่ความหมายเดียวกัน เฮ้เอารถเข้าลมก่อน ไดโวไดโวโอ้ใส่น้ำมาลำไย น้ำมะลำไย ฮ้อน ฮ้อนเปรี้ยงเปรี้ยง ตากแดดนานๆไม่ได้นะไข่ห้วนเลยนะ แต่ยังไม่สุกนะแค่ห้วนแบบนะ <laughs> ฟักไม่เป็นตัวประมาณนะ <laughs> ฟักไม่เป็นตัวก็แล้วกันนะไข่ห้วน